สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ขนลุกฌาร์ม โอสถานนท์เล่าปาฏิหาริย์พญานาคทำให้มีโอกาสคืนจอเล่นละคร นางงามสาวฌาร์ม โอสถานนท์ที่งานนี้ถึงขั้นเอ่ยว่าตอนนี้ยังเข็ดไม่อยากแต่งงานแล้วเพราะโสดมาหลายปีแล้วมีความสุขกับตัวเองไม่ปิดใจแต่ก็ไม่ได้เปิดแถมงานนี้ยังมีหนุ่มๆมาจีบเพียบทั้งไทยทั้งเทศเผยตอนนี้สเปคไม่สำคัญแล้วพร้อมเล่าปาฏิหาริย์ของงานละครกับพญานาคทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์โดยเธอได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเรื่องพญานาคให้ฟังสั้นๆว่าเป็นคนที่ไม่ลบหลู่อะไรอยู่แล้วพญานาคก็นับถืออยู่แล้วแต่มีครั้งหนึ่งเคยไปทำงานที่กระบี่พักที่โรงแรมหนึ่งช่างแต่งหน้ามาแต่งที่โรงแรมบอกว่าดีใจจังเลยที่ได้มาแต่งเราที่นี่เพราะว่าได้มีโอกาสมาไหว้สะดือพญานาคเขาก็คะยั้นคะยอบอกต้องมาไหว้ของานที่นี่เลยนะเราก็ฟังไว้เขาพูดหลายทีมากเราก็ถามอยู่ไหนเขาบอกอยู่หน้าโรงแรมเดินไปสิบเก้าถึงเลยเราก็โอเคได้พอทำงานเสร็จเราก็ไปกราบไปมือเปล่ายกมือไหว้ไม่ได้เล่นละครมานานมากรู้สึกคิดถึงมากอยากเล่นละครเลยบอกท่านถ้ามีโอกาสอยากได้ละครบทดีๆสักเรื่องแอบรีบขอภายในสิ้นเดือนนี้นะคะเราก็ไม่ได้คิดอะไรกลับมาถึงกรุงเทพไม่ถึงยี่สิบวันมีบทละครติดต่อมาจากที่หายไปนานหลายคนคิดว่าฌาร์มไม่รับละครและละครนี้เกี่ยวกับพญานาคท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ